หาช่วยกันหานะ
ได้หลายรูปแบบแล้วไม่ติดมือด้วย
ที่สุดเลย
ว้าว
ไก่แก้วไก่แก้วกีวี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาพบกับน้อง
ไก่แก้วสเกล
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ทรายมหัศจรรย์
เล่นทรายมหัศจรรย์นะคะ วันนี้มีอะไรมั่งที่เราได้มา มีทราย มี
มีอะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ด้วยทรายแบบรูปพิมพ์ไม่ได้
โอ้ นี่คือพิมพ์มีอะไรบ้างเอ่ย
รถไฟ เรือ
อือฮึ
แล้วก็รถ
อือฮึ
แล้วก็อันนี้
อะไรคะเขาเรียกอะไรคะ
ม้านะ
ที่อุอ๋อโอเค
อุ้ย
ดี
อันนี้ปู เครื่องบิน
เครื่องบินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
นี่อันนี
อัน้นี้เขาเรียกอะไรคะ ดาว
อ้าว
โอเค
อันนี้อะไรเหรอคะ
อุ้ยมีหอยด้วย <laughs> หอย
แล้วก็มีโคนไอติม
แล้วก็ที่ตักทรายนะคะ
อันนี้ ด้วย
เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยว่าเล่นยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะคุณแม่เริ่มจากตรงนี้มันจะมีเขาเรียก
เดี๋ยวขอฝาหน่อย ฝา
ที่รองทรายหรือกระบะรองทรายแต่เป็น พลาสติก
ลอง
แกะไม่ออกโอเคต้องการ สีสันสดใสอันใหญ่มาก แล้วเราจะเป่ายังไงอะทีเนี้ย <laughs> ไหนมีที่เป่าไหมคะ
ไม่มี
ไหนลองหาดูสิ
หาช่วยกันหานะ
มันต้องมีที่
อ๋อมันแค่ปูแล้วก็มาเล่น
อ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่ที่เป่าแบบนี้
ต่อเลยค่ะ
แล้วเราจะเป่ายังไงอะทีเนี้ย ฮะ
เดี๋ยวบอกตอนนี้ไม่มีที่จะเป่าแล้วค่ะ
อ๋อไม่มีที่จะเป่าอะทำยังไง <laughs> แม่เป่ากันแม่เป่าให้ เมื่อไหร่มันจะเต็มวะ
นี่จะถึงพรุ่งนี้นะคะถึงจะเต็มค่ะ
เดี๋ยวแม่ไปดูที่สูบลมก่อน <laughs> จะเป็นลมก่อนสต็อปไว้ก่อนเลย แล้วก็เป่าเข้าไปแล้วมันลมมันจะเข้า
อันนี้มันเล่นให้เด็ก
ได้แล้ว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 
ฝนตก
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เออ หน้ามาร์กหน้าแดงเลย
นี้หน้าแดง
เสร็จแล้ว
โอเค จากนี้เราก็เป่าลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้นะ โอเคแล้วเราก็เอาทรายลงไปคว่ำลงเลยลูก ทรายเป็นเขาเรียกทรายแม่เหล็ก ที่ไม่ติดมือเด็กนะ
เฮ้ยเล่นเลยนะ
บีบบีบเลยลูกบีบให้มันฟูก่อนเพื่อที่จะได้มี สมรรถภาพ ของ เดี๋ยวแม่แกะให้อีกถุงหนึ่ง
เทหมดเลยไหมอ่ะ
ใช่โอเค นวดนวดเลยค่ะ
เก็ตนิ้วนวดดิ เฮ้ยกินไม่
มันไม่ติดมือมันเป็นทรายที่ไม่ติดมือ
เฮ้ยไม่ติดมือ
แม่เทให้แล้วนะ
เหลือให้เด็กนั่งหมดเลยเหรอ
ไม่ต้องนั่งข้างใน โอเคอ่ะนวดนวดช่วยกันแล้วนะ
มันจะได้
มันจะได้ นิ่ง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 จะได้ อ่ะนวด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 ช่วยกัน เป็นทรายแม่เหล็ก
ดูจับอะไร
ติดมือเลย
เมียวเมียวเมียว พ่อแม่เหล็กมันใส่ทรายมันติดไปด้วยใช่ไหม
นวดให้มันฟูอย่างเงี้ยค่ะ โอเคโอเคมันจะได้อยู่ได้กับเรากันนานจะได้นี่เราจะมาทำอะไรนะคะ
เอาใจ
ใช่ตักใส่เลยลูกตักใส่
แม่ไม่เล่นด้วย
เดี๋ยว ทำเป็นนก
เดี๋ยวหนูทำเป็นนะ
ทำได้หลายรูปแบบเราไม่ติดมือด้วย
เช้ามาเล่นเลย
โอ้โหชอบไหมคะ
ชอบมาก ที่สุดเลย
ว้าว เห็นไหมรถแม่สวยไหม โชว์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 ไหนของเกดได้หรือยังคะเดี๋ยวแป๊บนึงของสเก็ตใส่อีกเพิ่มอีกลูก
ของหนูได้ยัง
ใส่ให้มันเต็ม
แม่ของหนูได้ยังอ่ะ
เอาใส่เพิ่มอีกหน่อยนึงได้แล้วลูกอ่ะคว่ำคว่ำคว่ำเลย
ของหนูได้แล้วใช่ไหม
ได้ค่ะ เอาคว่ำโอ้
อู้
ยง่ายไหม ง่ายไหม
นี่ไงโอ้
ติดมือด้วยสวยด้วย
ย หันได้ด้วย
สเก็ตเอาไหนเครื่องบินอีกไหมลูก
แล้วขอป้า
เอาเครื่องบินมาใส่ เดี๋ยวแม่เอารถไฟนะ
โอป้า
โอ้น่าเล่นจังเลย
เอาเล่นในบ้านก็ได้เหรอ ข้างนอก
เล่นข้างนอกก็ได้
ในบ้านก็ได้ใช่ไหม
ได้ เราก็ต้องระวังอย่าให้ หกออกจากกระบะ
กระบะทราย
ใช่
เอายากมาก
อือฮึ ไหวนะ นี่ สวยมาก
อุ้ย เพียบเลย ขอเป็นปูบ้างนะ
เรามาทำเสร็จแล้วแล้วเราก็มาทำลายกัน จะเป็นยังไงทำเลยดิทำยังไงทำลาย
ทำไม
ทำอย่างนี้ใช่ไหม
อุ้ยลา
ว้า
ลาลูลีลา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 ลา
ย โอ้
ลูลีลาลา ลูลีลา
โอ้เอาสเก็ตทำลายมั่งสเก็ตทำลายมั่ง
โอ้ หายไปหมด
ทำยังไงทำลาย
หายไปหมดแล้วเจ๊ดูนะ โอ้ยตอนนี้ไม่มีอะไรจะเหลือแล้ว
ไหนไหน โอ้ โอ้ยเครื่องบินเป็นไง โอ้ยบาดเจ็บเลยใช่ไหมหายไปไหนเครื่องบินเครื่องนี้หายไปไหนแล้ว
ปลาดาวตอนนี้เฮ้ยปลาดาวจับได้
ดูพี่เกด จำได้มันมีกี่รูกี่รู ว้าย
รถบ้าง
รถวิ่งได้ไหม
วิ่งได้แต่ว่า
โอ้ระวัง
รถขาดครึ่ง
รถขาดครึ่งเลย
อันนี้จะเอาอะไรดี
อันนี้อะไรอ่ะ
หอยดีกว่าเอา
หอย อ๋อรถไฟก่อนนะ อุ้ยปลาหาย ใครเอาปลาไปไหนอ่ะ
อ้าว ปูนหายอ้าว ไม่ได้ทำพร้อมอะไรแม่ดูนะ มีแต่ล้อ
เอาเหรอ
แหวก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 
โอ้หล่นแล้วลูก
ต่อไปจะทำลายเครื่องบิน
นี่ อ้าวปีกหายไปแล้ว ทำลายปีกก่อนใช่ไหม
แล้วก็มาช่วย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  แล้วก็มาฉีกเครื่องบินตาม
โอ
หอ้ยอันนี้ใครจะทำลายเนี่ย
เกียร์ทำลาย
แล้วเราก็จะมาแกะทีละชิ้น เอาไปกิน หมดแล้ว ทำลายหมดแล้ว
คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วมาเจอใหม่ในคลิปหน้าอ่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ฝาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายกดกระดิ่ง
และอย่าลืมกด โอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย